เอกอัครราชทูต ยี่สิบสอง ประเทศ เดินทางถึงจังหวัดสงขลา ก่อนลงศึกษาดูงาน ชมศักยภาพของจังหวัด มุ่งสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา คณะเอกอัครราชทูตจาก ยี่สิบสอง ประเทศ และสื่อมวลชนต่างชาติ เดินทางถึงจังหวัดสงขลา ณ ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง เพื่อมาศึกษาดูงานภายใต้ โครงการเสริมสร้างความเข้าใจ และความร่วมมือกับต่างประเทศ ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และภาพลักษณ์ที่ถูกต้องของจังหวัดสงขลา โอกาสนี้นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มอบหมายให้นางคณิตาราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายกฤษดา พุกะทรัพย์ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ นายปฏิวัติ ทองเพชรจันทร์ นายอำเภอคลองหอยโข่ง นางสาวจิราวดี อ่อนวง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา นางนงยาว จิรันดร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมให้การต้อนรับ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้นำโดยนายฉัตรชัย บางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ทำหน้าที่หัวหน้าคณะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ และกระทรวงการต่างประเทศ ที่จะนำคณะเอกอัครราชทูต และสื่อมวลชนชาวต่างชาติ ได้ศึกษาถึงศักยภาพของจังหวัดสงขลา ในหลากหลายมิติ ทางด้านเศรษฐกิจ การลงทุน การศึกษา วัฒนธรรม การท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของประชาชนอันจะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศได้อย่างยั่งยืน ภายหลังการต้อนรับคณะผู้แทนทูตได้เดินทางเข้าสู่ศาลากลางจังหวัดสงขลา เพื่อเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ และร่วมกิจกรรมตามกำหนดการในช่วงเช้าและบ่าย ซึ่งครอบคลุมการรับฟังข้อมูลภาพรวมของจังหวัดสงขลา การเยี่ยมชมพื้นที่สำคัญ ตลอดจนการสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น